อลหม่านกับเรื่องของการประกาศแบ่งเขตของกกต.และถึงตอนนี้ การแบ่งเขตอาจจะกลายเป็นปัญหาที่สร้างปมให้กับการเมืองหลังจากนี้ไปครับ
ก็บอกว่าการแบ่งเขตที่ประกาศออกมาแล้วนั้น อาจเป็นกับดักที่นำไปสู่การเลือกตั้งโมฆะ
แล้วถ้าเป็นโมฆะนะ
เออ
คิดดูเนี่ยประเทศไทยจะมีสุญญากาศแค่ไหน
แต่คนนี้ไม่ใช่พูดอย่างเดียวไปยื่นศาลปกครองด้วยครับ
นี่ นั่นคืออรรถวิชช์สุวรรณภักดี
นี่ยื่นศาล
บอกว่าการรวมแขวงข้ามเขตอะ
<laughs>
ถือเป็นการกระทบสิทธิประชาชน
ครับ
ทำให้เกิดความสับสนในการไปใช้สิทธิการเลือกตั้งประเด็นใหญ่มันอยู่ตรงนี้แหละครับมาดูการแบ่งเขตในกทม
มาดู นี่ของกทมทั้งหมดสามสิบสามเขตเนี่ยเขาพลอตตามสีแล้ว
คุณเห็นการวกวนวนไปวนมามันไหม
ดูสีก็ได้ครับ
มันเอาแขวงเข้ามารวมมันไม่สอดคล้องกับหลักการตามกฎหมายครับมันไม่กำหนดให้นำแขวงอ่ะมารวมแขวงคือตำบลนะครับ
มารวม ครับ
เออมารวมกันเป็นหนึ่งเป็นเขตการเลือกตั้ง
ไม่นับต้องเป็นอำเภอ
คุณผู้ชมการศึก ไม่หน่ายซึ่งกลยุทธ์ฉันใด ยุทธวิธีว่าด้วยเรื่องของการรวมแขวงให้มาเป็นเขต
ครับ
ก็เป็นหนึ่งในกลยุทธ์การศึกในการเลือกตั้งประเด็นรอบนี้ที่เขา วิตกกังวลกันน่ะไม่เกี่ยวกับจำนวนเขตครับ
ครับ
แต่มันเกี่ยวกับจำนวนแขวงครับหรือว่าตำบลครับ
เกี่ยวข้องกับไส้ในครับในสี่ร้อยเขตสี่ร้อยสสนั้น
เออ
แบ่งตามนั้นแต่ละจังหวัดไม่มีใครติดใจครับแต่ติดใจไส้ในครับติดใจไส้ในตอนนี้ก็แต่ละพรรคการเมืองผมว่าประท้วงเกือบทุกพรรคเลย <laughs> ประท้วงทุกพรรคเลยครับเฮ้ยแต่มีอ๋อมีบางพรรคยังไม่ประท้วงก็มีนะ
พรรคประชาธิปัตย์ประกาศสู้ในทุกสมรภูมินะ
แต่พรรครวมไทยประท้วงยัง
นี่ หลังประกาศปึ้ง
เออ
ปรากฏว่ายังไงมาดูนี่เอาเพื่อไทยก่อนเพื่อไทยว่ายังไงนะ
ครับ เพื่อไทยฝั่งโน้นเพื่อไทยข้างบน
เพื่อไทยบอกว่าในท้ายที่สุดหากกกตประกาศเป็นแบบนี้อาจทำให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะได้เพราะคุณเอาแขวงมารวมกับแขวงเอาแขวงมารวมกับหมู่บ้าน
ครับ
นี่ประเด็นใหญ่ ต้องดังนั้นกกตตั้งกำหนดเขตเลือกตั้งและจำนวนสสแต่ละเขตการเลือกตั้งใหม่ นี่
อ้าวเอา
ทีธีรรัตน์สำเร็จวณิชครับ
มาฝั่งของนักกฎหมายของพรรคภูมิใจไทยเป็นนายทะเบียนภูมิใจไทย
นี่โฆษกพรรค
คุณสุประชัยใจสมุทรการแบ่งเขตของกกตอาจจะมีปัญหาอยู่ในบางเขตคือเมื่อแบ่งเขตแล้วสสบางท่านไม่เคยลงพื้นที่ เขตนั้นมาก่อนส่วนประชาชนเองเคยอยู่ในพื้นที่เดียวกันกับสสแต่เมื่อแบ่งเขต ออกมาเนี่ยไม่ใช่พื้นที่เดิมก็เป็นว่าทำความผูกพันกันอันนี้มองถึงความได้เปรียบเสียเปรียบ
เชื่อ เราเถอะครับเคยบอกไปก่อนหน้านี้ว่ากรณีเก่าของการแบ่งเขตของกกตจะนำมาสู่ปัญหาและจะนำไปสู่การฟ้องร้อง
แต่คนนี้พี่โอแต่คนนี้ไม่ใช่พูดอย่างเดียวไปยื่นศาลปกครองด้วยครับ
นี่ นั่นคืออรรถวิชช์สุวรรณภักดีเป็นรองหัวหน้าพรรคชาติพัฒนากล้าครับ
เออ
อรรถวิชช์บอกว่ายังไงบอกว่าการรวมแขวงข้ามเขตอะ
นี่ยื่นศาล <laughs>
ถือเป็นการกระทบสิทธิประชาชน
ครับ
ทำให้เกิดความสับสนในการไปใช้สิทธิการเลือกตั้ง
ครับ
และระบบการแบ่งเขตใหม่เฉพาะในกทมสามสิบสามเขตครั้งนี้ มันเหมือนกับการแบ่งเขตเลือกตั้งเดิมเพียงสี่เขตเลือกตั้งเท่านั้นในกทมอ่ะ
โอ้ ในสามสามเนี่ยคนจำของเดิมได้เนี่ยผู้เลือกตั้งจำของเดิมได้แค่สี่เองนะ
เออ
ที่เหลือเท่าไหร่โอ้ยี่สิบกว่าเนี่ย
ประเด็นอยู่ตรงนี้พี่วีนี่เป็นประเด็นใหญ่ที่สุดคุณผู้ชมครับ ในพรปว่าด้วยเรื่องการเลือกตั้งสสตามรัฐธรรมนูญในมาตรา ยี่สิบเจ็ด เนี่ย มันกำหนดบริบทไว้โดยตัวอักษรนะหนึ่ง
มาที่วงเล็บหนึ่งก่อนพี่โอ
ให้ให้คณะกรรมการ
เออ
กกตเนี่ยนะดำเนินการแบ่งเขตการเลือกตั้ง แบบแบ่งเขตเลือกตั้งไว้ทุกจังหวัด
มาดูวงเล็บหนึ่งที่เป็นปัญหาและก็คำถามและมีการยื่นศาลปกครองตรงที่ว่าให้รวมอำเภอต่างๆให้รวมอำเภอต่างๆอำเภอต่างๆนะครับจำอำเภอไว้
อืม เออ ย้ำ ย้ำ
เป็นเขตเลือกตั้ง เป็นเขตเลือกตั้งโดยคำนึงถึงพื้นที่ติดต่อใกล้ชิดกันและการเคยอยู่ในเขตเลือกตั้งเดียวกัน
เออคราวนี้แหละคุณ
ส่วนอื่น ส่วนอื่นก็ทั่วไป ยี่บกก็ทั่วไป หัวใจสำคัญของการยื่นอยู่ตรงนี้ครับ
ถูก
คือการแบ่งเขตต้องรวมอำเภอฮะ
ต่อมาให้ดำเนินการแบ่งเขตการเลือกตั้งตามสภาพของชุมชน
ครับ
ที่ราษฎรมีการติดต่อกันเป็นประจำในลักษณะที่เป็นชุมชนเดียวกันหรือใกล้เคียงคราวนี้แหละพี่น้องครับตัดเขตนี้ไปรวมกับเขตโน้นไปรวมกับเขตนั้นแล้วเป็นการเลือกตั้งหนึ่งเขตมันทำได้บ่
เออ เออ
นี่เป็นปัญหา
ครับ
ต่อมาต้องเปิดโอกาสให้พรรคการเมืองและประชาชนมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น
อ่าฮะ
พิจารณาแบ่งเขตการเลือกตั้ง ประเด็นใหญ่มันอยู่ตรงนี้แหละครับมาดูการแบ่งเขตในกทม
มาดู นี่ของกทมทั้งหมดสามสิบสามเขตเนี่ยเขาพลอตตามสีแล้วเขาเลือกมีทั้งหมด เจ็ดแปดใช่ไหมเจ็ดแปดเขตใช่ไหมเจ็ดแปดไอแบบ
อ่า อ่า ครับ
สุดท้ายเขาเลือกแบบที่หนึ่ง แบบที่หนึ่งคือเป็นนี้ฮะนี่สามสามเขตนี่เห็นตัวอย่างแบบที่หนึ่ง
คุณเห็นการวกวนวนไปวนมามันไหม
ดูสีก็ได้ครับ
อ่า
ไปดูตัวอย่างว่ามันซ้ำซ้อนยังไงแล้วก็มันอาจจะสอกขัดพรบเลือกตั้งยี่สิบเจ็ดวรรคหนึ่งยังไงดูตรงนี้ก่อน
นี่ คุณอรรถวิทย์เป็นคนทำรูปแบบการเลือกตั้งไว้ ไอ้รูปแบบ
เลือกลิฟต์ที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
อันนี้เขาเลือกเลือกนี้เลือกอันนี้เลือกแถวนี้เลือกแถวนี้
เลือกอันเนี้ย เลือกแถวเนี้ย มันเอาแขวง เข้ามารวมมันไม่สอดคล้องกับหลักการตามกฎหมายครับ
ครับ
ทั้งทั้งที่ว่ากฎหมายกำหนดให้รวมเป็นเขตตัวตัวอำเภอเป็นเขต
เออเขาไม่ได้บอกไอ้แขวงนะ
นะ เออ
ถ้าเป็นแขวงนี่ถูกที่
มันไม่กำหนดให้นำแขวงอ่ะมารวมแขวงคือตำบลนะครับ
มารวม ครับ
เออมารวมกันเป็นหนึ่งเป็นเขตการเลือกตั้ง
ไม่นับต้องเป็นอำเภอ
เออตัวนี้แหละมันจะทำให้เกิดการได้เปรียบเสียเปรียบ
และแล้วก็แยกแยะเห็นว่าเมื่อเลือกแบบที่หนึ่งเนี่ยลองไปดูที่
เออ
จำนวนครั้งที่แยกแขวงมารวมเป็นเขตเลือกตั้งเนี่ย
เออ
ในแบบที่หนึ่งที่ที่กกตเลือกของตมเนี่ยกี่ครั้งครับที่เป็นแขวงสี่สิบแปดครั้ง และเมื่อกี้ที่บอกว่าจำนวนเขตเลือกตั้งที่เคยเป็นเขตเลือกตั้งเดียวกันมาก่อนเมื่อปีห้าเจ็ดเนี่ย
เออ
มี สี่ เขตที่บอกเมื่อกี้ ส่วนใหญ่แล้วก็คือ การรวมแขวงมาเป็นเขตเลือกตั้ง
เออ
เมื่อกี้บอกแล้วมาตรายี่สิบเจ็ดวรรคหนึ่งต้องรวมอำเภอครับท่าน
ผมบอกแล้วพี่วี
ไม่ใช่รวมเขตไม่ใช่รวมแขวง
คุณคุณผู้ชมการศึก ไม่หน่ายซึ่งกลยุทธ์ฉันใด ยุทธวิธีว่าด้วยเรื่องของการรวมแขวงให้มาเป็นเขต
ครับ
ก็เป็นหนึ่งในกลยุทธ์การศึกในการเลือกตั้ง
พี่โอยกตัวอย่าง
มาดู
มายกตัวอย่างเอาเอาเอาเขตแปดกับเขตเก้าแล้วกัน
เอานะเอานี่นะ
เขตแปดเขตแปด เขต
เขตแปดเขตหลักสี่เอาที่ไหนครับนี่
ไม่ไม่เขต เอามาจากไหนบ้างดูดิ
เอาไหน แขวงทุ่งสองห้อง
แขวง ไม่มีเขตนะครับ แล้วก็จากจตุจักรมีแขวงอะไรบ้าง
มีแขวงจอมพลแขวงจตุจักรและแขวงลาดยาว
เป็นแขวงทั้งนั้นเลยครับมาเขตเก้าเขตเก้าจตุจักรกับบางเขนหลักสี่เดิมเนี่ยเอาอะไรบ้างครับเอาแขวงทั้งนั้นครับ
เอา
แขวงเฉพาะแขวงจันทร์เกษมและแขวงเสนานิคม
เออ
จากบางเขนเอาแขวงอะไรมาครับแขวงอนุสาวรีย์นะ
ยกเว้นแขวงท่าแล้ง
หลักสี่ หลักสี่เอาแขวงตลาดบางเขน
แขวงเฉพาะแขวงตลาดบางเขนนะ
ครับ
แขวงครับพี่น้องครับ
นี่แขวงทั้งนั้นเลยครับ
ประชาชนอาจจะไม่เข้าใจคนทั่วไปในกทมเขาเรียกเป็นแขวง
เออ
แต่ตาม ต่างจังหวัดภูมิภาคเขาเรียกตำบลครับ
เออ
เอาตำบลมารวมกันหลายๆตำบลมาเป็นหนึ่งเขตการเลือกตั้ง